อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ทุกคนนะคะที่อยู่ในโรงเรียนบ้านโคกตาค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญของโรงเรียนบ้านโคกตาของเรานะคะ เพราะว่ามีตลาดนัดโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ บรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
ซื้อไหมคะ6 บาทเท่านั้นค่ะ อร่อยอร่อยด้วยค่ะ6 บาทถูกค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หน้าร้านของเขานะน่ากินมาก ขายอะไรคะ
โดนัทครับ ขายโดนัทจิ๋วแล้วก็พวกเค้กค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
ลองเชิญชวนสิใครที่
ใครที่สนใจนะคะ มาเชิญชิมได้นะคะ ชิ้นละ10 บาทเองไม่แพงมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปเลยค่ะ มียูนิคอร์นด้วยเหรอคะ ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูขอโทษค่ะ เสื้ออะไรเอ่ย
ซื้อกระโปรงค่ะกับลูกชิ้น
ราคากี่บาทเอ่ย
อันนี้10 บาทค่ะ อันนี้2 บาท
ราคา2 บาทก็มีนะคะ เราไปดูร้านอื่นค่ะ อุ้ยอะไรอะคะ ชมนะคะ การแข่งความสามารถพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปนะคะ ขายอะไรเอ่ย สวัสดีกล้องหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ ขายอะไรคะ
ขายขนมโกซูกับไอติมสบู่ค่ะ
โอเคค่ะ ราคากี่บาทคะ
5 บาทค่ะ อยากให้ทุกคนมาซื้อเยอะๆเลยค่ะ
โอเคค่ะโบกมือหน่อยค่ะ บ๊ายบาย นี่คุณครูนะคะ อร่อยไหมลูก
อร่อยมากครับ
โชว์กินโชว์กิน ทำหน้าฟิน อร่อย อร่อย นี่ค่ะครูประจำชั้นนะคะ แผนกจัดแสดงนะคะ โอ้โห เต้นอะไรคะ บอลไหนคะ เชิญชวน
ป.5/1 ครับ
ขายอะไรบอกเลยลูก
ขายส้ม ตำกับน้ำองุ่นและน้ำสตรอเบอรี่ ช่วยมาอุดหนุน ร้านผมด้วยนะครับ
แพงไหมคะราคาเท่าไหร่
ไม่แพงครับแค่10 บาทครับ
เชิญดูเลย บอกมาหน่อย เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปนะคะป.3 นั่นเองค่ะ
หลักล้านหรือยังอะ
ขายเสื้ออะไรลูกต่อแถวเสื้ออะไร
มาค่ะครูคืนสังเวียนแล้วนะคะ
เราไปดูนะคะ
ตอนนี้นะคะเราจะให้นักเรียนชั้นอนุบาลนะคะ
ใครทำคะเนี่ย
รับประทานอาหารกันก่อนนะคะเราจะมีทั้งหมดกี่ซุ้มวันนี้ลูกเดี๋ยวครูจะไล่จากซุ้ม6/3 นะคะ
กี่บาทกี่บาท ราคากี่บาท
6/3จะเป็นนมเหนียวนะคะถ้วยละ10
ฮะ
บาทนะคะ
5 บาท
แล้วก็ไก่ป๊อปชิ้นละ1 บาทเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
อร่อยไหม ได้ชิมอีกไหม ซื้อร้านไหนแล้วซื้อร้านไหนแล้ว
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูเด็กๆนะคะกินนะคะอย่างอร่อยอร่อยนะคะ กินอะไรเอ่ยซื้อจากปไหน
เดี๋ยวครูอ่านโปรโมชั่นไก่
ซื้ออะไรบ้าง
ป๊อปของ 6/3หน่อยนะคะโปรโมชั่นไก่
มาม่า
มาม่าแล้วก็
ป๊อปซื้อ
น้ำ
10 ชิ้นนะคะแถม 1 ชิ้นนะคะ
มา ม่ากี่บาทคะ
10 บาท
ป๊อปมีรสชาติปาปริก้า
บาทร้านไหนอะคะ ตรงนี้อะคะปไหนอะ
สาหร่ายบาร์บีคิวนะคะ
ป 3/2
นมเหนียวจะมีรสด้วยนะคะโอ้โหมีหลาย
อ๋อ 3 มาดูนะคะ
ต่อไปมาที่6/1 6/1ของเรานะคะจะเป็นเบเกอรี่6/1นะคะเมนูก็จะมีเรนโบว์เค้กช็อกโกแลตเค้กเค้กข้าวผัดเค้ก
ขายอะไรคะ
ไข่โอวันที่ภูเขาไฟค่ะ
เชิญชวนหน่อยแล้วขายอะไรบ้างขายกี่บาท
10 บาทค่ะ
ขายอะไรบ้าง
ไข่โอวันที่ภูเขาไฟอันนี้
เชิญ
โอเจอร์ค่ะ
โอเค
หนูชื่อเด็กหญิงวิลาวันคงนวลค่ะ จะมาอธิบายการทำอิตาเลียนโซดาค่ะ 1. เอาน้ำหวานใส่ในแก้ว 2. ใส่น้ำแข็ง 3. ใส่โซดา 4. ใส่เยลลี่ 5. ใส่หลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะไอติมนะคะไอติมโบราณค่ะ ไหนดูหน่อยนี่ค่ะกำลัง ขยับนะคะ เขย่านะคะเขย่านะ เดี๋ยวเราจะให้ เชิญชวนนะคะว่าขายอะไรคะ
ขายไอติมโบราณค่ะ
ไอติมโบราณกี่บาทเอ่ย
ไม้ละ3 บาทค่ะ
ไม้ละ3 บาทมีรสอะไรบ้าง
ชาเขียวชาเย็น
อยากให้จัดอีกไหมแบบนี้
วันนี้หนูจะมาทำการทำไอติมโบ ราณ
ขาดเหลืออะไรให้ดูแต่ไม่มีคนเข้ามาส่ง
หนึ่ง ต้องเอาน้ำใส่ในรานแล้วก็ใส่ใน
อนุ นะ ย้ำเรื่องเงินทอนของ ร้านค้าต่างๆด้วยเหมือนน้องตัวเล็กๆไปซื้อของอันนี้
เอาไม้เสียบใส่
น้องอีกครั้งหนึ่ง
ในราน สองทาแคบแล้ว
พอ
ทำให้ถึงประมาณ5 นาที
บุ
สองเอาอันนี้ใส่ในน้ำนั้นแล้วก็
ไม่นะคะว่า มันเป็นการบุก
ใส่ในถุ
ความที่จะให้ตอนนี้เงินทอนหลายล้านกำลังขาดนะคะ
งแล้วก็ขาย ขอบคุณค่ะ
บริหารจัดการเอาเอง
อร่อยอร่อย
แล้วก็
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณครูคณิษฐานะคะ มาค่ะ
ไม่มีค่ะคุณครูอยู่
วัตถุประสงค์ของการจัดในครั้งนี้ค่ะคุณครู
วัตถุประสงค์ของการจัดนะคะ เราจะให้เด็กนักเรียนเราได้รู้จากการค้าขายแล้วก็
ดังมาหลายปีแล้ว
การ ซื้อของการทอนเงินค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันในการซื้อขายของในตลาดอะค่ะ
โอเค10 บาทนะคะ
บางส่วนก็นักเรียนทำนะคะ บางส่วนผู้ปกครองก็จะทำช่วยกันค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูป.1 นะคะ ว่าเขาขายอะไรนะคะ ตัวน้อยๆของเราค่ะ ขายอะไรลูก
ขายน้ำแข็งใส่
น้ำแข็งเกล็ด
แข็ง ไก่หิมะ
ราคากี่บาทคะ
6 บาทค่ะ
6 บาท มีน้ำสีอะไรบ้างคะ
สีแดง สีเขียว สีขาว สีม่วง สีฟ้า
โอเค แล้วก็นักเรียนกินอะไรบ้างหรือเปล่า กินอะไรแล้วยัง
ยัง
ยังเหรอคะ แล้วก็รสชาติไหนที่แนะนำมากที่สุดที่อร่อยที่สุดที่นักเรียนอยากซื้อ
สีเหลือง
สีเหลืองรสอะไรเหรอคะ
ข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการขายค่ะ ดังๆ
นี่นัทป.6/1ค่ะ ที่ขายเบเกอรี่ เพราะว่าเด็กๆทุกคนชอบกินเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าได้กำไรเยอะก็จะแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกันต่อเป็นทุนการศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ3แก้วก็หมดลงแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็ขอสวัสดีนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกตาทุกคนนะคะ โครงการโรงเรียนสุจริตนะคะโรงเรียนบ้านโคกตาของเราก็ได้จัดกิจกรรม ชื่อว่าตลาดนัดโรงเรียนบ้านโคกตานะคะกิจกรรมนี้นะคะที่ปีที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนผู้ปกครองและคุณครูทุกบุคลากรทุกท่านในโรงเรียนดีมากค่ะเสียงตอบรับดีมากปีนี้ก็เลยมีการจัดต่อแต่ปีนี้พื้นที่เราอาจจะคับแคบไปนิดหนึ่งร้านค้าอาจจะติดต่อกัน แต่ว่านักเรียนก็มีความตั้งใจ ฝึกคุณธรรมหลายๆอย่างที่ควบคู่ในโรงเรียนสุจริตนะคะอย่างก็ที่หนึ่งก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะการทำงานร่วมกันเป็นทีม แล้วก็ ความเป็นระเบียบวินัยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็มีความสุขบุคลากรทุกคนก็ให้ความร่วมมือด้วยดีก็ จากตัวเองได้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตก็มีความภาคภูมิใจและก็ขอขอบคุณบุคลากรทุกคนทุกฝ่ายนะคะที่กิจกรรมนี้ผ่านไปด้วยดีก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ